ตอนนี้ ใครยังไม่มายกมือขึ้นครับ อ่าน่าจะมากันครบแล้วข้างหลังอยู่ในถ่ายรูปลงเมาเลยอะ นั่งนั่งนั่งหาที่นั่ง โอเค โอ้ครบแล้วครับพี่ครับ
ครบแล้ว
ออกเรือได้ครับ
มาแวว มันย้อนแสงว่ะ มองไม่ มองไม่เห็นหน้าดิวเลย
โอ้โหมีเสียงมีเสียง
แต่ไม่พอ
โอเคตอนนี้เรือออกจากท่าแล้ว สวัสดีอีกรอบครับสวัสดีครับ กรี๊ดเป็นหนึ่งจะร้องเพลงนะ ก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนว่าเอ่อถ้าเกิดพูดอะไรออกไปเนี่ยถ้าเกิดมันเริ่มไม่รู้เรื่องปุ๊บ ทุกคนจะคิดว่าตอนนี้ดิวกำลังฝันและละเมอออกมาพูดอยู่ นะครับผมก็วันนี้ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ทริปการ ล่องเรือไหว้พระเก้าวัดนะครับผมวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีของเราเป็นวันที่เรานะครับผมจะมาทำจิตทำใจให้สบายกันวันนี้เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเราจะบอกก่อนเรามีกติกาหนึ่งอย่าง หนึ่งอย่างคือวันนี้เนี่ย เราอยากให้ทุกคนทำจิตใจให้สบายที่สุดแล้วก็ วันนี้เรา จะมองดูจิตใจตัวเองกันทั้งวันเลยว่าเราได้ฝึกอะไรกันบ้าง วันนี้เราจะไม่โกรธทำได้ไหม ทำให้ได้ฝึกก่อนฝึกก่อนวันนี้ต้องทำให้ได้วันนี้เราจะไม่หงุดหงิดทำได้ไหม อะไรกันวะ วันนี้เราจะไม่อารมณ์เสียทำได้ไหม อะไรกันเนี่ย ทำได้ทำได้ทำได้เป็นวันเริ่มต้นที่เราจะมองใจตัวเองแล้วก็รับรู้อารมณ์ของตัวเองนะครับผมว่าเราสามารถทำจิตใจให้สบายในวันวันหนึ่งเนี่ยได้หรือเปล่าเราจะรู้ทันตัวเองได้หรือเปล่า ในขณะที่ลูกพูดไปแม่ก็คุยอยู่อย่างเดียวเลย แม่ไม่สนใจฟังลูกเลย อย่าเออไม่อารมณ์เสีย เออไม่อารมณ์เสีย นั่นไงทุกคนครับช่วยจับตาดูกันเองด้วยว่าวันนี้เนี่ยใครอารมณ์เสียบ้างวันนี้ใครหงุดหงิดบ้างเราต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนนะครับผมก็จะเริ่มจากตัวผมด้วยเหมือนกันเพราะว่าเราจะต้องฝึก รู้ทันอารมณ์ของ
ปัดน้ำเสียเพื่อไม่ให้การปล่อยลงแม่น้ำเจ้าพระยา แล้ววัดแรกนะครับ
เมื่อกี้เขาถ่ายในเนี่ย
เดินตรงให้ผ่านฮวงจุ้ยของเสาหินของวัดเข้าไปนะฮะเนื่องจากวัดนี้เป็นวัดจีน กึ่งกึ่งองค์หลวงพ่อสัมบาพงนั้นผมจะทำพิธีรับศีลให้วัดแรกเท่านั้นนะครับวัดอื่นจะไม่ทำให้หมายความว่าการทำบุญเก้าวัดอื่นให้คุณบริสุทธิ์นอกจากใจสะอาดทำศีลของตัวให้บริสุทธิ์ด้วยนะครับระวังเอาเองเขาไม่ได้มีรักษาวัดแรกตรงเข้าไปยังพระวิหารใหญ่ท่านที่มีรองเท้าแบรนด์เนมหรือรองเท้าตัวเองแพง กรุณารีบออกมาเร็วที่สุดครั้งที่แล้วลูกค้าผมหายวัดกัลยาเสร็จไปหายวัดระฆังต่อ นะฮะปรากฏว่าไกด์วิ่งหาซื้อรองเท้าให้จ้าละวันเลยนะครับหรือว่ารองเท้าแบรนด์เนมถ้าเป็นวัดระฆังกรุณาเลื่อนกระเป๋ากระเป๋าสตางค์ท่านจากข้างหลังท่านสุภาพบุรุษมาไว้ข้างหน้าสุภาพสตรีเลื่อนกระเป๋าจากข้างหลังมาข้างหน้าหมดแล้วปลูกให้ตลอดใครที่เดินมาบางทีมาขาย